อาจารย์วันนอร์บอกมาแล้วนะครับว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมคือวันพฤหัสบดีหน้า เริ่มต้นตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งเลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ไม่มีแผนอะไรมากหรอกดำเนินการไปตามกฎหมายเมื่อเข้าสู่ระเบียบวาระก็จะมีการเสนอชื่อบุคคลที่ควรเป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองก็เหมือนกับเมื่อวานนี้แต่อาจจะไม่ดุเดือดเหมือนเมื่อวาน จากนั้นก็เปิดอภิปรายถึงคุณสมบัติของผู้ถูกเสนอชื่อหากไม่มีปัญหาก็จะเดินหน้าโหวตตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง แต่ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะมีการเสนอรายชื่อมากี่คน แต่ก็ต้องยึดตัวเลขคนที่ได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียงก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ครับ
ก็ประมาณได้ที่นั่งในสสเกิน ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใครบ้างล่ะ
เออ
ตอนนี้ชื่อชื่อที่ปรากฏ
อ่ะก็มีคุณบิ๊กป้อม คุณอนุทิน
เออ
อ่ะเสนอได้
อุ๊งอิงก็ก็
คุณจุรินทร์
ได้สิอยู่เพื่อไทย
ก็ได้อยู่
คุณจุรินทร์
จุลินด้วย
จุลินถึงไหม
ถึงยี่สิบห้า
อ่าโอเค
อ่า
เออก็ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้
ตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับส่วนกรอบเวลาในการอภิปรายยังไม่มีการกำหนดครับอาจารย์วันนอร์บอกนะอาจจะต้องมีการพูดคุยกับวิปทั้งสามฝ่ายอีกทีหนึ่งก่อนแต่เบื้องต้นจะให้อภิปรายเสร็จก่อนห้าโมงเย็นจากนั้นก็เริ่มโหวตใช้วิธีการขานชื่อฮะ แล้วก็ถามว่า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้การโหวตนายกจะเสร็จสิ้นเลยหรือเปล่าอาจารย์วันนอร์บอกว่าไม่ทราบแต่ประชาชนก็อยากจะให้เสร็จสิ้น และได้นายกรัฐมนตรีเร็วๆ แล้วก็บอกว่าการเสนอชื่อนายกครั้งหน้าจะไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาได้แล้วนะ ส่วนการอภิปราย นะครั้งนี้ที่มันยืดเยื้อมองเป็นเรื่องปกติเพราะทุกคนให้ความสนใจก็ต้องชื่นชมสสสวนะที่อยู่ร่วมประชุมกันตลอดแม้โดนประท้วงบ่อยแต่ก็ไม่ท้อใจนี่ประธานรัฐสภาครับ
ในคราวต่อไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ก็คงต้อง ก็ต้องมีการโหวตนะฮะตามรัฐธรรมนูญสองเจ็ดสอง แล้วก็ไม่ทราบว่าจะเสนอกี่คน คนที่ได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบสี่คือสามร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไปก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีครับตามข้อบังคับที่สี่สิบเอ็ดซึ่งได้ลงมติไปแล้วก็จะเสนอชื่อคุณ พิธา ในสมัยประชุมนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็การเสนอคนอื่นครับ
รอบหน้านี่สมมติถ้าเป็นคนอื่นต้องได้รับการอภิปรายอีกไหมคะก็คือต้องเปิดให้สมาชิก
ได้ได้ครับต้องเปิดเผื่อให้มีการอภิปราย ตามข้อบังคับคือคุณอภิปรายในเรื่องคุณสมบัติและความเหมาะสมต่างๆของคนที่จะเป็นนายกเหมือนกับวันที่สิบสามครับ
อืม
ส่งคุณพิธาไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ทีนี้เสร็จครับผมกำลังกำลังตีความครับที่เขาบอกว่าข้อยกเว้นในข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยบอกว่าถ้ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปทำให้สามารถเสนอชื่อซ้ำได้
ระเบียบวาระ
กรณีที่ผ่านมาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยพิธาคนเดียวถูกไหม
ได้
ถ้าเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สมมุติว่า เพื่อไทยส่งคุณเศรษฐาทวีสิน เป็นแคนดิเดตชิงนายกแล้วก้าวไกล สวนขึ้นไปบอกว่าอีกคนหนึ่งเป็นคุณพิธา มันมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในการชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมันจะสามารถเสนอชื่อได้ไหม
ไม่ได้แล้วเพราะกลายเป็นญัตติไปแล้วอันนี้มันกลายเป็นญัตติไปแล้ว
ซึ่งอ๋อตามที่เขาบอกว่าเป็นเป็นมาตรฐานไป
ใช่ ถูกต้องมันเป็นมาตรฐานเป็นญัตติไปแล้ว
ก็คือปัดตกไป
ก็คือทำให้รัฐธรรมนูญมีความศักดิ์สิทธิ์น้อยลงจากการที่ดึงมาเป็นญัตติแล้ว
จบ
อืม
จากกฎหมายสูงสุดนะ
ค่ะ
อืม อาจารย์วันนอร์เนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นอดีตสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาก่อนเหมือนกันนะนะอ่าก็คำวอร์ดอยู่ในวงการการเมืองเนาะส่วนอีกคนหนึ่งเป็นอดีตประธานรัฐสภาเราก็ไปความเห็นของท่านชวนหลีกภัยเนี่ยแหละฮะบอกว่าก็ได้ติดตามการประชุมมาตลอดตั้งแต่เช้าก็เห็นว่าใช้เวลายืดยาวและอาจารย์วันนอร์ก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดละแต่ก็มีความเห็นที่แตกต่างก็เลยทำให้หลายฝ่ายต่างพยายามแสดงความเห็นสิ่งที่น่าสนใจคืออ่า
ค่ะ
เนี่ยคุมไม่ง่ายหรอกเพราะว่าจำนวนสมาชิกเจ็ดร้อยกว่าคนคุมไม่ง่ายอันนี้ก็เห็นใจประธานในฐานะที่เมื่อก่อนก็นั่งตำแหน่งนี้มาเหมือนกัน
อืม
บางเรื่องก็ต้องหารือกับฝ่ายกฎหมายที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันสามารถเป็นไปได้ทั้งสองด้านทั้งเสนอชื่อคุณพิธาได้และไม่ได้แต่เมื่อมติออกมาก็จบไปก็ยึดตามข้อบังคับการประชุมที่ สี่สิบเอ็ด แต่หากฝ่ายหนึ่งเห็นว่ารัฐธรรมนูญอยู่เหนือกฎหมายมีสิทธิ์คิดได้ทั้งนั้นแหละอ่ะก็ว่ากันไปครับ
ค่ะทีนี้มาดูเนาะคอมเมนต์ของคุณชูวิทย์และการนะล่าสุดเองก็โพสต์ Facebook ถึงการโหวตเลือกนายกและโดนปิดสวิตช์เรื่องการเป็นนายกของคุณพิธาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญส่งเรื่องมาว่ารับคำรับคำร้องเนาะเรื่องของการครอบครองสื่อของคุณพิธาด้วยด้วยเสียงข้างมากเจ็ดต่อสองทำให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราวเนี่ยนะคะเป็นไปตามแผนศาลรัฐธรรมนูญสั่งพิธาหยุดทำหน้าที่วันนี้ไม่ได้โหวตนายกรอบสองพร้อมให้จับตารอบสามเกมสลับขั้วได้นายกคนใหม่ รูปล่าสุดเป็นรูปของพิธานะเดินโบกมือออกจากห้องประชุมค่ะที่คุณชูวิทย์โพสต์นะ
อืม
เขียนข้อความแบบนี้ค่ะนี่นี่นี่รูปนี้เลยเกมโหดการเมืองอย่าไปคิดว่าจะได้คะแนนโหวตจากสวจนถึงเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบหกเอาแค่ให้พิธาได้โหวตในรอบสองยังไม่มีโอกาสภาพซ้ำรอยกับธนาธรไปอีกที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส ขั้นต่อไปเข็มทิศพุ่งไปที่การยุบพรรคก้าวไกล และบอกอีกว่าวันนี้เป็นบรรทัดฐานว่าชื่อนายกเสนอโหวตซ้ำรอบสองไม่ได้
อืม
หากเพื่อไทยจะเสนอชื่อเศรษฐาก็ต้องมั่นใจว่าผ่านสวครั้งเดียว และถึงเวลาที่ก้าวไกลจะต้องถูกผลักให้เป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์แบบ เพราะหากมีชื่อก้าวไกลในพรรคร่วมรัฐบาลสวก็มีข้ออ้างไม่โหวตให้ก็เสียของไปอีก
อืม
และทิ้งท้ายว่าก้าวไกลไม่ได้อะไรเลย จากกลเกมการเมืองอย่างเหี้ยม คะแนนประชาชนมาหลังสุดแล้วก็วิเคราะห์ว่าเมื่อลูกบอลเข้าเท้าเพื่อไทยหากเดินไม่ดีมีโอกาสพลาดเช่นกันจึงต้องกลืนน้ำลายตัวเองเอาพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยมาร่วมรัฐบาลพลิกขั้วตามที่ผมคาดไว้
ชัวร์หรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิมันก็มีอีกโมเดลหนึ่งคือเพื่อไทยก้าวไกลจับมือกันแน่แล้วไปเป็นฝ่ายค้าน
เออ
อืม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบเสียง
ให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นข้าวต้มมัดกัน
ใช่
อ่า
ตามที่คุณสิทธาเคยพูดไว้ให้เป็น
อ่า
เอ็ม โอ ยู Advance คือมัดรวมกันไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือค้าน
ผมว่าตอนนี้เพื่อไทยกดดันนะ
กดดันสิ
กดดันกว่าก้าวไกลอีก
ที่สุดล่ะ
ถูกไหม
เกมการเมืองอย่างเหี้ยมที่คุณชูวิทย์บอกนะฮะ
ก็จับมือกันไว้
เออ
ถ้าปล่อยมือกันเมื่อไหร่นี่ไม่รู้อนาคตทางการเมืองนี่จะเป็นยังไงแต่ละพรรค
เสียงประชาชนจะรู้สึกยังไงที่เลือกมานะคะ
อืม
อืม
เออทีนี้คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจบ้างค่ะก็แน่นอนโพสต์ภาพคู่พิธาลง ไอ จี นะคะ
เหมือนภาพซ้ำของตัวเองมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่เลยอันนั้นของ
แกว่ายังไงบ้าง
ปีหกสี่ใช่ไหม
อนาคต เอ่อหกสองนะปีหกสอง
หกสองใช่ไหมเออคุณธนาธรหกสอง
แกว่าไงบ้าง
เขียนว่าค่ำคืนนี้มาให้กำลังใจพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลหนทางยังอีกไกลขอให้เข้มแข็งนำพี่น้องประชาชนไทยสู่อนาคตอันสดใสต่อไปแฟนคลับกองเชียร์ก็มาเชียร์กันเยอะนะคะคือดูทีท่านะของคุณพิธาไม่มีไม่มีเสียกำลังใจนะ
นะ
เหมือนอ่านเกมออกตั้งแต่แรกว่าจะแบบนี้
หรืออาจจะตั้งรับไปแล้วถ้าเกิดทางที่หนึ่งทางที่สองทางที่สาม จะไปยังไงต่อ
scenario ที่เขาบอกว่าวางเกมกันไว้เนาะเออซึ่งอ่าหลายคนก็มีการพูดถึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองว่าทำไมไม่ถอยทำไมไม่ถอยเพื่อที่จะแบบว่าจะได้มีคนโหวตให้
อืม
มีคอมเมนต์จากคุณช่อใช่ไหม
นี่ ใช่คุณช่อพนิกานะครับคุณช่อพนิกานะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็มีการพูดถึงนะครับเรื่องของมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยครับถ้าถอยแล้วเนี่ยจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับคุณช่อก็เลยถามจริงๆนะบอกอย่างนี้ครับบอกว่านะครับว่าถ้าถอยหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆหรอ
อืม
คุณช่อพูดได้น่าคิดพอสมควรนะครับบอกว่าไอ้ตอนพรรคอนาคตใหม่เมื่อปีหกสองเนี่ยโอ้โหถูกกระทำสารพัดขนาดไหนตอนนั้นคุณธนาธรไม่มีเรื่องมหนึ่งหนึ่งสองนะยังโดนระงับการปฏิบัติหน้าที่โดนตัดสิทธิ์ไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง
ยุบพรรคด้วย
ยุบพรรคด้วยแล้วถ้าวันนี้ ที่เขาบอกว่าอาจจะถอยหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเดี๋ยวจะโหวตให้สวบอกเดี๋ยวจะโหวตให้หลายๆพรรคหนึ่งแปดแปดก็บอกว่าถ้าไม่ไปแตะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเดี๋ยวจะโหวตให้นะแล้วยอมไปเป็นฝ่ายค้านช่อก็เลยบอกแบบนี้แล้วถ้าวันนี้ก้าวไกลยอมถอยหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะได้เป็นรัฐบาลจริงเหรอคุณช่อบอกแบบนี้ครับบอกว่าดิฉันมองในโลกโลกในแง่ร้ายนะนะครับวันใดก็แล้วแต่ที่ก้าวไกลถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองคุณจะไม่หลงหลงเหลืออะไรเลย
แม้แต่ว่าคำสัญญาที่ให้กับประชาชนตอนหาเสียงด้วย
ตระบัดสัตย์ถูกไหม
ใช่
เพราะคุณถูกบังคับให้ทรยศต่อประชาชนคุณถูกฝ่ายอนุรักษ์นิยมบังคับหลอกล่อหรืออะไรก็ตามให้กลายเป็นหนึ่งในพรรคที่ไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนนะครับทรยศประชาชนสุดท้ายเมื่อคุณทรยศประชาชนแล้วฝั่งนั้นก็จะตลบหลังทรยศคุณอีกทีหนึ่งแล้วคุณแน่ใจแล้วว่าถอยหนึ่งหนึ่งสองแล้วเนี่ยเขาจะเลือกคุณเป็นนายกรัฐมนตรี
สิ่งที่เราเห็นมาโดยตลอดเนอะว่านักการเมืองแบบเออเปลี่ยนขั้วได้พลิกลิ้นได้รวมกันได้เกลียดกันได้แล้วเดี๋ยวก็มารักกันได้มันคือภาพจำที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กอะนะ
อืม ใช่
เออสิ่งนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับแกนที่มั่นคงของก้าวไกลว่าพูดแล้วไม่คืนคำตรงไปตรงมารักษาคำพูด
อืม
สิ่งนี้อ่ะหลายคนอาจจะรู้สึกเฮ้ยทำไมไม่ถอยล่ะเราอาจจะชินกับระบบแบบนั้นมาก่อนแต่แบบนี้ที่ก้าวไกลทำก็ได้ใจประชาชนที่เลือกเขามา
อืม สิ่งที่ก้าวไกลบอกกับประชาชนตั้งแต่ตอนหาเสียงแล้วก็เลือกตั้งมานั่นก็คือพรรคใหญ่กว่าคน
อื
และประชาชนใหญ่กว่าพรรค